โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีนะคะ วันนี้เจอกับช่องแล้วแต่ด้าอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แพน จะทำเมดคันนี้ เราไม่ได้ทำแรงนะคะ ทุกคนเราจะทำไปให้ตาตุ๊บแกบอกว่าแกอยากได้รถพ่วงรถซาเล้งอ่ะไว้ขายของนะเรามีรถอยู่ดีกว่า อันนี้ก็คือเดิมๆนะ แบบเดิมๆเลยพี่แพนยังไม่ทำอะไรเลย อันนี้ก็ให้โกไนทำให้แล้วก็ เดี๋ยวล้างเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วก็จะยกไปให้ตาตุ๊บนะคะไปมาโกไนพร้อมยังโอ้ยเขายุติโอเคเดี๋ยวรอโกไนกินข้าวก่อนนะคะ สักครู่หนึ่งค่ะทุกคน
It's Construct Productions. Hey.
โกไนเสร็จแล้วเอ้ยกินข้าวเสร็จแล้วไม่ใช่เสร็จแล้วโกไนกินข้าวเสร็จแล้วก็คืออันนี้ก็พร้อมแล้วเนาะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วอันนี้ต้องเขาต้องซื้ออย่างแน่เอาให้มันดีๆเด้อแบบว่าเดี๋ยวเราสิขี่หัวสักอีกละไม่เน้นแรงเดี๋ยวแกไปยกล้อเอาแค่ธรรมดาแต่ว่าขี่ขายของได้
โอเคจัดให้จัดให้ อื ม
พ่วงขายของสินะให้คนเฒ่านะ
อ๋อ อันนี้ที่เสียงสื่อก็ต้องมีพวกน็อตนี่เห็นบ่น็อตเกือบทุกตัวเลย
น็อต
หายขนาดเบรกหลังกลางเบรกหลังยังหาย
โอเค
แล้วก็น็อตล้อหน้า
ก็น็อตส่วนมากก็เป็นน็อตนั่นเด้นั่นเด้เอาบักนั้นหมุนแทนใส่แต่บ่มันซื้อน็อตอยู่
โอ้ พวกนี้เกี่ยวมันบ่ดี
ไม่เกี่ยวบ่ดียังหน่อยอยู่เนาะยังบ่แข็งแรงอ่ะ
แม่นอันนี้แล้ว
แล้วก็
ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือคันเร่ง
คันเร่ง
คันเร่งดีดซ่าดีดกลับซ่าเดี๋ยวอันนี้แก้ได้อันนี้แก้ได้อยู่
แล้วก็อะไรอีก
แล้วก็มีอย่างอีกบ่รู้ว่าไฟหน้าไฟหลังไฟท้ายมันติดบ่
ต้องสตาร์ทก่อนนะเนาะ
ต้องแม่นมันต้องสตาร์ทติดก่อน อันนี้ก็ข้างในนี่ก็น่าบ่มีปัญหาหยังดอกมั้ง
เพราะเครื่องเดิมๆอันนี้เดิมๆเลย
อืม
โอเคก็สั่นเดี๋ยวไปรุ่นหัวสั่นไปซื้อให้
อืม
หน่อยเด้อ แบนไปแป๊บเดียว
ควบตึม
ฮัลโหล พี่เพนไม่ได้ถามนะว่าซื้ออะไร รถล้มพี่ไม่ใช่นะไม่เอาแบบนั้นนะไม่เอาเด้อ เดี๋ยวให้ไปซื้อให้เดี๋ยวพี่เอากระดาษก่อนเดี๋ยวจดให้ก็ให้ก็ให้ก็จดให้เพราะว่าไม่รู้เรื่องรถเลยอ่ะโอเคโอ้ไก่พูด
โอ้พี่ในกล้องอย่างไกลเลย
อย่างใกล้เลยนี่
อย่างไกลเลยในกล้องอ่ะ
จริงไง <laughs> ทดลอง
จะบอกว่าซึมกล่องเด้อ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปเอาสมุดมาจดกันสิได้ทำทีเดียวให้มันเสร็จเลยเราก็สิดีใจอยู่ดอกเราก็สิไปทำรถพ่วงข้างให้แกเดี๋ยวก็จะให้เขามาทำถึงที่เลยแต่ว่าเนี่ยวันนี้ เอารถคันนี้เอาเมดคันนี้ให้มัน ขับได้แบบดีๆก่อนเอาให้มันดีๆเลยโอเค อันนี้ก็เดี๋ยวรอโกไนทำให้เสร็จก่อนเนาะเดี๋ยวรถเรามาแล้วเตรียมขนอันนี้รถอะไรรถพี่โอมเหรอ ยังไงอันนี้ผลงานพี่แพนที่มาเนี่ย
เอาละ
อันนี้ไปทำมาแล้วเหรอ
ทำมาแล้วเจ๊
ขับได้แล้วยังนี่
โอ้แรงรอบนี้แรง
โอ้
เม็ด
กระจาย
กระจุยกระจาย
แข่งกันได้เลยใช่ไหม
เฮ้ย ใครก็ได้มาแทนลูกพี่เถอะแทนลูกพี่นายกเจ็บมือเจ็บ คุยใจลูกพี่หน่อย
ชอบแต่ท่อนี่แหละ
เฮ้ย เป็นไรเราหน้าคนโอ้
โอเคอันนี้รถมาแล้วเดี๋ยวเรารอกูในทำเสร็จแล้วเราก็เตรียมพร้อมยกไปให้ตาตุ๊บกันนะคะทุกคน โอเคค่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่แพนก็จะทำการ ล้าง รถมันขี่ได้นะ แต่ว่าแค่มันเก่าเฉยๆ พี่แพนก็จะทำการล้างให้มันสะอาดด้วยบอมแบมนะคะ โอเคทำการล้างเลยค่ะ โอ้ก็ต้องล้างออกไป
ก็ไม่อยู่
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทำไมมันเมาอย่างนี้
ทำไมมันเมาทำไมมันเมา
โดนไปสองสามที
ล้างเลยพี่แพน
ยัง
ล้างเลยเด้อฝากกันเด้อล้างล้างล้าง
มาเปิดหน้าให้กันได้ไหมเนาะ
คนเปิดน้ำเนาะฉัน
เออ
เพราะอันนี้คือปล่อย
ไม่ต้องล้างขนาดนั้น
โอเคค่ะ ตอนนี้บอมแบมก็ล้างรถนะ <laughs> ล้างรถให้แพนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ล้างรถให้เขาก็ขอฝากช่องนิดนึงนะคะ ก็ฝากช่องบอมแบมไบกี้ Channel ด้วยนะคะ ถ้าอยากดูคลิปเพิ่มเติมหรือว่าอยากดูคลิปอะไรก็สามารถเข้าไปคอมเมนต์บอกบอมได้ที่ช่องได้เลย
เฮ้ย
เสียงเหมือนตะตุ๊บเลยเนาะเสียงเหมือนเสียงแกเลย ใช่ไหม เอาคนเปล่าน้ำ
เฮ้ยน้ำ
เอาเพื่อนกัน
เอาละ
น้ำน่าจะเข้าอยู่ในไอ้จานไฟ ว่าเป็นยังวะพี่ผล
เอาพี่ผลเดี๋ยวมันก็แห้งเองนะโอเค
แม่น
จานกระพัง
โอมแต่ว่าเสียงเหมือนไอ้ตาตุ๊บเลยเสียงเหมือนเสียงแกพูดอะ เหมาะสมกับแกมากเลยนะคันนี้อะ จริงป้าพร้อมแล้วกับป้า ยกขึ้นรถมานะ
เนาะ
ก็ยกขึ้นรถไงแกว่าแค่นี้ฟังไม่ออก
พี่นัทต้องลอง
พ่วงข้างให้แกด้วย
เฮ้ยลูกหลานแกมา สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเอ้า สวัสดีครับตา
เลยครับ
โอ้เชิญเชิญเชิญ เอ้าใครนะครับเนี่ย ลูกหลานบ่
เอาลงมาหน่อยเร็วๆเร็วลงให้แก
บ้านตรงนี้
เดี๋ยวเรามาเซอร์ไพรส์แกนะอย่าเพิ่งบอกแก
ครับผมโอ้
ไอ้หน่วยอันนี้ตัวนี้หน่วยเพิ่น มาอันนี้จ้ะ
ครับ
เพิ่งได้เห็น
อ๋อเชิญเชิญตามสบายตามสบายมาเยี่ยมมาเยี่ยมนี่อันนี้เขาเอาของมาให้
ขอบคุณหลายๆเลยครับ
ครับครับผมมีอะไรครับของแท้
อันนี้กินข้าวยังตานี่
กินแล้ว
อ๋อกินแล้ว
หรือว่ากินกับปู
เอียงกินกับปู เอ้า
ใหญ่
ยายแม่
ใหญ่แม่
แม่
แกติดอยู่ในห้องน้ำหรือแกออกมาไม่ได้
แกอยู่นี่
มีอะไรขาย
โอ้ยไม่เห็นมาจักเทื่อ
นี่ไงมาเอาของให้ด้วยเนี่ยเอาของให้ด้วย
อันเนี้ยเอ้ยบ่เคยเห็นจักเทื่อนั่นแล้ว
เดินเร็วสายซิ่วสายซิ่ว
สายชิวสายชิว
เว้ยเนาะก็หูอยู่ในคลิปน่ะ
โอ้โห
นั่งกันมา
มานั่งก่อนบ่มีตัวนั่งเด้อบาด
บ่มี
แต่โตโอ้โหมาเกลียดเรา
ก็ นี่แหละเดี๋ยวรอก่อนแกน่าจะมองเห็นแล้วว่าเราจะเอาอะไรมาให้แก
สายซิ่วสายซิ่วเพิ่น
เอา เขาให้เอามาให้นะครับผม ครับ
เราขับอยู่นี่
ก็เดี๋ยวมีพ่วงข้างมาต่อได้
พี่โอบจะทำพ่วงข้างให้
ทำช่วงข้าง
นั้นก็ไปขายได้แล้ว
ครับขายได้แล้ว
หัดเอาเดี๋ยวสอนเลย
เอาเดี๋ยวให้ผม
เอาอันตราย
ไม่ไปเผื่อไปข้างหน้าไงแค่ข้างหน้าพอ
เออ
ไม่ต้องไปถึงถนนเผื่อขนของก็ยกไปซื้อของมาขายอย่างงี้ไง ก็ให้เขาส่งข้างหน้าไม่ต้องเข้ามาแล้วก็ขี่เข้ามาเอง
อันนี้มันยังไม่ได้ทำเพราะว่ารีบเอามาให้ทำเครื่องทำอะไรมาให้
ครับเดี๋ยวทำเป็นสามล้อ
แล้วก็โอมเขาจะทำเป็นไอ้รถพ่วงข้างให้เดี๋ยวให้เขามาทำให้ค่ะ
อ๋อ
กินน้ำกินทางอเด้อไอ้นั่นน่ะ
เอาดีใจไหม
เอาน้ำให้กินของเนาะ
โอเค เดี๋ยวก็ได้สตาร์ทให้เพื่อนเบื้องแน่สตาร์ทให้เพื่อนเบื้องกัน ไม่ได้ไม่ไออันนี้มันยังขับไม่ได้หรอกตาเพราะว่าต้องใส่พ่วงข้างก่อน
อ๋อ
มันถึงจะแบบว่าขึ้นไปนั่งแล้วจะได้ง่าย ง่ายกว่าเดิมนะ
มึงบอกไปก่อนให้นั่งมันนอน
แกดีใจไหม เอาอะไรมาให้กูเนาะ
ขี่ไปด้วยเลยไม่ได้เดี๋ยวผมทำเป็นพ่วงข้างให้เวลายกของมาขายไงจัดให้ จะได้แบบ
ตาก็ขี่แต่เกียร์3พอ
ขี่เกียร์ช้าๆนี่
ใช่เกียร์ช้าใส่เกียร์3ไปเลย
ช้าๆไม่ใช่เกียร์เร็วๆด้วยเกียร์ช้า
ใช่เกียร์ช้าๆไอ้พ่วงข้างมันจะขับง่ายกว่าเดิม ไปขับไปขายไข่เนาะ อันนี้ก็ต่อไปตาตุ๊บก็จะไปขายไข่เหมือนเดิมแล้วนะคะทุกคนรออุดหนุนตาตุ๊บด้วย
กลับมาขายไข่แล้วอยากขายไหมครับ
อยากขายหมด
ไปไม่ได้
ขายอยู่แต่เราไปบ่ได้
ตอนนี้เดินยังบ่ได้กว่าเก่าเลยมันเป็นอะไรก็บ่รู้
ไหนลองเดินเดินครับ
เดินบ่ได้
เราย่างได้อยู่แบบนี้คือไม่ยังดอก
บ่ได้
อ๋อ
ยังจะบ่ได้กว่าเก่าเลย
บ่ได้ก็
เสียว
เสียว
มันจะเหล็กยังอยู่ในขาใช่ไหมครับ
บ่
เล็กออกว่ะ
เอาออกเลยเหรอ
เอาออกหมดแล้ว
หายเข่ง
อ๋อ มันยังไม่หายดีไง ยังไม่หายดี
นี่ผมก็เพิ่งถอดเหล็กออก
โอ้
เป็นไร
ได้ยินข่าวเอาอยู่
ได้ดูนะครับดูข่าว
เออได้ยินข่าวอยู่เนาะ
อันนี้ตาถอดนานยัง
ทอดนานเลยลูก
อ๋อ ถอดนานแล้วนี่
แต่ว่า
อืม
มันบวมนะมันบ่หาย มันบวม
มันบวม
แต่มันก็บ่หายจักเทื่อเลย
หายมันก็มันถ้าปกติมันก็จะ
แบบเนาะ
เดินได้แต่ว่ามันจะไม่เท่าเดิมนะตา
ครับ
ค่ะ
ให้แต่มันไปได้นะ
ค่ะค่ะ วันนี้เราก็สตาร์ทแล้วก็ใส่เกียร์ไว้เลย เออให้คนปกติใส่ให้ไง ไม่งั้นตาก็สตาร์ทเสร็จแล้วก็ใส่เกียร์ไว้เลยเกียร์3อย่างเดียวเลยขี่ช้าๆค่ะขี่ช้าๆนั่นแหละค่ะ
ไม่เป็นไรนะ
ก็คือตาตุ๊บจะไปได้ขายไข่แล้วเดี๋ยวรอพี่โอมทำ ไอ้ รถเข็นพ่วงข้างให้เดี๋ยวเขาจะมาทำให้อยู่บ้านเด้อ
ครับ
จ้า
ค่ะเดี๋ยวเขามาทำให้อยู่บ้านเดี๋ยวให้โอมเข้ามา
จ้า
ติดต่อช่างก่อนเดี๋ยวก็ได้พามาทำอยู่นี่เด้อตาเด้อ
ครับ ครับ
โอเค ได้อยู่หรอกเนาะ
จ้า
ได้อยู่เพราะว่าเราขับ ไปขายของ
อืม
เออโอเคอันนี้หนูจอดไว้ตรงนี้ก่อนเด้อเดี๋ยว
จ้า
ให้พี่โอมมาทำ วันหลัง
เอาไว้นี่ก่อน
โอเคค่ะ โอเค โอเคค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอไปดูต่อช่องพี่โอมนะคะ เดี๋ยวพี่โอมจะมาทำเป็นพ่วงข้างให้ แล้วก็ให้ตาตุ๊บลอง แล้วก็เราจะลองก่อนว่า จะขับได้แค่ไหนประมาณไหน หรือถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวยกไปให้คนอื่นก็ได้ <laughs> เราให้คนอื่นที่เขาแบบว่าขี่ได้ที่แบบไม่มีรถไปขายของอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่แน่ก็อาจจะเอาแบบ ออโต้ให้แกใหม่ก็ได้ รอไปดูช่องพี่โอมนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ไม่เคยทำคลิปแบบไอ้สไตล์นี้มาก่อนรู้สึก ภูมิใจมาก ภูมิใจมาก โอเค บ๊ายบาย